ไปฮาโบรีโบเอ็นไฟ ฮาโบรีโบแคนไฟ ฮาโบรี โมแคนไฟไฟไฟ
ของมันวันที่ 1
จบแล้วจบเสียที ไม่ โอเคคนเดียวในห้องก็ดีไม่มีใครมากวน สักอีกรอบแล้วกัน จุ๊บ
วันที่ 1ไม่มี
ใช่ใช่ใช่
ทำไมมันขึ้น
ไม่รู้ โอเคครับเจอกันอย่างไร
ยายเอาสมุดให้มึงอะ
คือตอนแรกที่ผมอัดคลิปอะหน้าจอเต็มพอดี ไฟล์เต็มพอดี ก็เลย ปิดคลิปไปเพราะตอนนั้นผมได้ที่หนึ่งของเซิร์ฟเลยไง อะ แต่ก็ปกติใช่ไหมล่ะ แต่ก็มี เอ๊บเจ็บเจ็บ เจ็บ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  ลงไปลงไปลงไป เดี๋ยวเราจะลงจากชั้นนี้แล้วกัน จุบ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 ขึ้นไปดิเฮ้ย ขึ้นไป อย่าวัวรอช้า ดาเด ฮึบ มาแล้ว11อัน ชึบ คนน้ำแข็งนี่แรงนะตรงๆเออแรงกว่านี่แรงกว่าหินอีก เอ๊บ เจอกูอะค่ะแม่ง109เลย เช่งเยอะ เออ โอ้แม่นี่มาเจ้ามาเจ้ามาเจ้าปิวปิวไปปิวไปลงน้ำเลยนะ นี่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นกูเลือกจุดแล้วกู นี่ก็สองนี่ก็ว้าวมา เดี๋ยว เช็ค เวลาก่อนไหม 12:07กันเหรอ ปิด